แม่นหลวงตา
โอ้ยมาหาหมู่หาพวกก็บ่พอกันเนาะซั่นดอก
ได้เป็นผู้ใหญ่สวยว่าก็เป็นแหละนะท่าน
มื้อนั้นไปแวะเพิ่นปั้นพญานาคอยู่บ้านน้องแอ
ไล่ไป
เออ ถามหาหมู่พวกโอ้ย มีแต่ลูกแต่หลานเป็นหล่นมีแต่ลูกไส้ลูกสาวเป็นหล่นบัดนี้
วัน หนูนอนแล้วมั้ง ที่รอยเขา
ตรงนี้พอเป็นเนี่ยเช่นเดียวนี่
พอละ
เดี๋ยว เก็บอีกด้วย
เออ
เชื่อมร้อนก็เชื่อมไหม ประกอบแล้วก็เชื่อมได้ยัง
หาแห้งได้ไหมเตี้ย
ต้องเรียกว่าพฤหัสบ่ งานมันออกเร็วกว่าเลย
เออ เร็วเลยได้ครับสองตัวได้สามพันคน
อ่าใกล้จะเสร็จแล้วเด้อครับนี่ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะได้แล้วหนึ่งอัน ใช้เวลาเฮ็ดโดนเติบอยู่ครับ
โอ้ครอบกัน ปั๊มน้ำของหมู่บ้านเนี่ย ผมเหมามันหาพันมันว่าแพงนะพวก
เออ
ไปจ้างเขาเขาเดี๋ยวสองหมื่น กลับมาหาผมอีกเรา
เออ
เพราะผมเห็นแล้วผมเอาสามพัน
เออ
เงินหลวงนี่งบหลวงผมว่าเอาแค่สามพันเลยอีกสองพันพวกเจ้าไปหาซื้อหมูกระทะกินเด้อ
ได้กินตั้งหลายแบบนี้
บ่เอา บ่เอาไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้เอาเป็นยังเดียวไม่ได้ปล่อยพูดแล้วเหมานี่ปล่อยว่า
เขาที่ต้นใส่เหล็กกันใส่นอนขันแล้วเอาถังขึ้นไปใกล้สองถังแล้วบัดนี้ต่อน้ำจากถังขึ้นไปใส่นั่นแหม่ที่ทุบทางแข้งนั่นแหม่ คือยังไอ้ พอดมคือว่าสิเดี๋ยวผมจะจัดการคือว่าผมเลยเฮ็ดอยู่ภาคบ้านของท่านเด่น
แกไป ขายกับเขาอยู่บ้านน้องอย่างนี้
คือเสาปูนมาให้สี่ต้นบัดนี้ก็ใส่เอาเหล็กที่ขันน็อตว่าล่ะใส่กันน็อตใส่ร่างก็เอาถังขึ้นตั้งของเฮ็ดให้น้ำขึ้นนะ
นี่อยู่เราเฮ็ดไปนี่ขาขาแข็งน้ำอยู่ สูงตั้งเมตรสามเมตร
ผู้ใดเฮ็ดให้
โอ้ปาดแล้วเหรอแม่นบ่เนี่ย
มันบ่นี่ มันเฮ็ดสำบายเฮ็ดเงินส่วนตัว
ปาด
สูบน้ำ
งามครับงาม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 
เฮ็ดงานเฮ็ดเงินเจ้าของเฮ็ดส่วนตัวสบาย
น้ำ
นี่ไม้กวาดทางมะพร้าวครับนี่
น้ำอยู่สร้างอยู่นี่น้ำใส่น้ำสร้างเพิ่นบ่ได้ใส่น้ำประปาเด้ใส่น้ำสร้างอยู่หั่น แห้งน้ำกระดานเพิ่น ว่าได้มีบางคนเด้มีแต่มีแต่หยับเสาไปใส่กวมกับถังชุบทุบถังตัวอันที่เหลี่ยมนี่ออก
บ่มี
ยกยกไปกวมสร้างท่อไว้เลยเห็นนะ
ระบบน้ำมันดีเลยน้ำขึ้น
เอ้ยใส่บ่เบิดใส่บาทได้อาศัยคนนี้นั่นน่ะจูบเล่นสงกรานต์จนว่าแล้วสงกรานต์ก็บ่เบิดเด้หั่นน่ะ
น้ำบาดาลมันใสดีเลย อ้าอยู่บ้านพุทธน้ำใสทางออกมาน่ะตาเขาขุดสาในน้ำเฮ้ยยังน้ำทะเลนี่เขียวย่องอยู่ เป็นตาอาบดีหรือยัง
ไปแห้ง
ว่านี่มาให้จารย์ตันเฮ็ดตัวอันมาอยู่กับอยู่กับวัดน้ำพุศรีแหละเพิ่นออกแบบเฮ็ดตัวอันทางนั่งสิเฮ็ดบุญกับหลวงพ่อน่ะหลวงพ่อเพื่อตัน
ที่ใจแล้ว
เอาเงินไสมาเฮ็ดวะ
พุ่นอ่ะ
โอ้ย
เอาตัววัน
ตาไล่ใดเนี่ย
อ่าได้สอง
แค่สองตี
ที่เอาตัว อยากได้ยังเทเอาตัวไว้อย่างก็ที่หลังบอกเพิ่น
บ่ลงตี
ไม่ได้เขาบอกปากอยู่ซื่อๆมันสิได้หยังนะ
สองสอง
นี่เด้อเพิ่นหลวงพ่อมาเนี่ย
มันก็จะมาลงตัวเดียวเป็นโตกันเนาะ
หลวงพ่อพระครู
อืมเขาเฮ็ด
มานี่มานี่สิซักอันนี้ได้บัดเนี่ย
เขาเฮ็ดที่แรกเขาเฮ็ดอะไร
สิซักอันนี้
ไล่ไปอยู่น่ะ
นี่ ยก เห็นมันทับไอ้กดทับนี่เลยบ่เห็นบ่เห็นหัวนี่เดี๋ยวไป
ตัวที่หา ดันแอนนะ
ไม่เห็นหัวไหม
ตัวนี้ก็เอาเลยตัวนี้
ปิดปิดหัวเลย ยก
เอาเลยครับ
ขึ้นมา
เอาติดไว้ให้ได้ขึ้นตัวนั้น
ทางนี้ก็ยกขึ้นมาทางนี้ก็ยกขึ้นมาใส่
นี่ละนี่
เอาออก
อืม
ยกล็อกไว้
ยกล็อกไว้ไม่เห็นหัว ไม่เห็นหัวใหม่มันไว้
เรื่องหัวไม่
อันนี้มันมีโต๊ะ
อืมแป๊บเดียวก็สิได้กวดแล้วตัวนี้
กันตรงนี้อันนึงใส่เป็นต่อกระดานนะ
ใกล้แล้ว อันนี้ก็เสร็จนี่ก็ไปห้าได้เสร็จแล้ว
กระดานต่อกระดาน
เดี๋ยวไพ่บน
ขันสองหมดทั่วไหม หรือที่เติมตัวนี้
อันนี้เขาปูเลยสิปูทั้งเลยสิ ยิ่งติดเลยสิบัด
ตัวตัวต่อนั้น
นี่นี่ตัวอย่างครับนี่แล้วแล้วนี่อันนี้อันนี้เฮ็ดเสร็จแล้ว
ใส่นี่ละ
ตัว
นี่มองเรื่องมองแท่น
ตัวไว้ต่อ
เม็ดเออยี่สิบนี่แล้วก็มานี่ท่านตัดซอยไป
เงาตัวนี้
ตัดซอยซอยกันก็ได้
เพราะว่าเขาติดต่อมันบ่ใส่มัน
แต่ว่าตัวนี้ไล่ตั้งตัวนี้ไล่แบน
เบิ่งเลยตัวข้าอยากได้ศาสตร์ใหม่
ไล่แบนแบบว่า ช่วงนี้แล้วก็กระดานต่อกัน
กันเนาะ
สองพันพันตัด เอ้าเขาบอกกู้เขาถึงมาถวายสัตว์ต้องขอเหนือ เขาถึง
ร้อยหกสิบ
มันกู้ เขาถวายสัตว์อยู่นั่นกันสองนั่น ถวายสัตว์ ก็ตรงกันนี้ละ
ว่าศาสตร์ศาสตร์อยู่นั่นบ้านครูพงานมีแต่ศาสตร์บ้านครูอยู่หลังศาลาหลังนั้นเด้นั่นน่ะ
นี่ผมผืนหนึ่งมันตัดใจได้อยู่
เออ
ฮะ
คนไปเผาทิ้งเนาะมันหกไหลเลยยี่เล็บไปใส่เยอะเข้าทุกมือใส่เยอะ
ใส่เท่าซุมื้อนี่เด้นั่นน่ะศาสตร์ศาสตร์บ้านครูเด้นั่นน่ะปล่อยเอาจากหลังนี่เด้ไปบ้านครูพงานแม่นเบิดเด้น่ะ
ผมว่า ผมไปบอกบ้านบงไว้ได้หรอพ่อใหญ่
เอ้
ว่าปีก่อนนั่นว่าในพรรษาก็ตำศาสตร์มาถวายเพิ่นบ้านบงเขาตำผมมาได้ศาสตร์ไหม
มาแจ มาแจตั้งแต่พระครูทวงบักพงน้อยๆพุ่นเนาะ
บัดนี้
บักนี่สิขับรถให้นี่ก็บักพงเลยมาแจศาสตร์ไปเท่าทุกเนี่ย
บัดนี้ได้แล้ว เขาอ้างผม
มรดกบ้านครูเด้น่ะใส่เยอะเท่าเดียวเนี่ย
ว้าย
บ้านโคพงานมันบ่ได้มีศาสตร์มีอย่างนี้มาอยู่ที่แรกเลยศาสตร์ขาดจักผืนน่ะน่ะ
ตัวนี้เขาใส่ มองก่อน อันอันที่มันตามเก็บได้เป็นควันเป็นเสียงเนาะ
ต้องไป กันเนาะใช่ครับ
ก็ได้บอกอยู่
ว่า
มรดกบ้านคูนนั่งอยู่จนป่านนี้ล่ะเนี่ยว่าประกาศจริงดอกว่าของอันนั่งเงี้ยมันของบ้านศาสตร์บ้านคูเบิด
เขาตั้มเขาตั้มตอนนี้ละ จบละ นี่แหละเดี๋ยวตัวทั้งนี้ ทั้งนี้ดิ
แต่ว่าข่อยว่าแสงกับคัก
วัดมาตรงนี้ร้อยเมตร
ตามันแห้งมันก็เลยหยาๆเนาะ
เออ
เมตรยี่สิบเซน
ตามันแห้ง ตาเขามีน้ำเด้มีน้ำเราเลี้ยงตลอดเด้
เมตรยี่สิบเซน
บัดนี้มันถือ
เมตรเมตร
แสงโดนๆแล้วมันร้อน
กว้างร้อยหกสิบ
ขีดไว้
แสงจากไฟมันร้อนมันแห้ง
เอาฉากจับขีดขีดตรงไว้เลยไหม
ควันนี่ข่อยว่าบ่ปานใดว่ะ
มันตะละมันตะละ
มันเมียนยากบ่ต้องใส่พุ่มดอกเพราะไงเพิ่นจะ เอาตาดนั่นละมันก็รักษาง่าย ร้อยหกสิบกว้างร้อยหกสิบ
เอาวะ โอ้ยเขาเมียอยู่เลยเกือบผีเต้นเขา
สามผืน เห็นปะ
เอาก็เฮ็ดเป็นพื้นยาวมันไปเลยโอ้
อยู่ใส่เขาเฮ็ดเป็นย่างให้ความมันนี่อยู่สิ
เอาแต่มันสามพื้นก็เอามายิกต่อกันเอา
เอามาหยิบต่อเอากันเอา
เออแต่มันแยกกันมันก็อยู่ส้นใส่งานมัน
มันยาวมันเท่าใด
ธรรมดาก็ได้หรอกครับ
บ่ยาวเท่าใด
หกเมตร เมตร สองเมตรสี่สิบ
บ่อันนึงอันนึง
อ่าสองเมตรสี่สิบ
คือสามผืนก็พอกัน
อ่า
แต่ทีละจำนี่แหละผมมุงอยู่นี่ เอาศาสตร์ ศาสตร์สามผืน
แต่ว่า เฮ้ยเจมเจม
ได้ล่ะ
ติดตามไปที่ฟาร์มนู้นกันบ่ งานต้นหลายที่เนาะ
สาด
มันก็มีรถมาขายของเสีย
สามผืนใส่ของไม่เนี่ย
แล้วบอกขี่รถสี่พันรถแล้วที่รถเจมมันว่ามันไม่ขายเราไปเอาซื้อเมียผมพุ่นคนละงามด้วย
หนึ่งสองสาม แปดเบิดพอดีเลย
โอ้คนตายเลย บอก เพราะว่า การเดินเมตรยี่สิบสอง เครื่องยี่สิบสอง
ยืนไปเลยไปจัด
เมตรสิบเก้าเต็มเครื่อง
ยืนจะไปเฮ็ดจัดไปปีใหม่อีกแล้วให้ยายกิน
ยกออกพอดี ว่า แต่เดี๋ยวว่างว่า จาน
นั่นแหละมันมีอยู่
ลายเกี่ยวมันบก
มีสามคนพี่น้องเขาละหมู่หนึ่งก็มาอยู่ร้านยามจังซี่บ่มีคนได้อยู่หั่น พวกพ่อใหญ่แสนผมก็ไปอยู่นำงัวเบิดบัด
ไม่เต็มเต็มเลยแต่ว่า
ผมก็เลยได้ไปเฮ็ดตั้งแต่ไปเฮ็ดแต่แต่โตหมู่อ้อมเรือนอ้อมของ
ข้างนอกเกี่ยว
ใหญ่
ไม่ไปเห็นไม่ได้เฮ้ย มาคือบ่หอย เลี้ยงแต่เอาปีเลย
เอาเอาเร็ว
เกี่ยว
เอาเยอะ
ไม่ออกขอความผมเจ้า
โอ้ย
ว่ามื้อนี้มาเพิ่นไม่ออกขอความผมผมว่าพากันซื้อพวงหรีดอย่ามาหลายถอมันบ่มี นั่นมันหลายโพดเป็นตาลิตนคันสิพากันซื้อมาหลายๆนั่น
ฉันหลีกว่าสิ ฉันเลย
ซื้อพัดลมมาผู้ละสิบอันยังดี
ไปยกสอง
เพราะตายสิได้
ไปสองไป